ไอ้พวกส้วมตัวแสบทำกับพี่น้องเราขนาดนี้ หญิงขอออกไปหักคอมันทุกตัวเลยได้ไหมคะ
กล้องใต้น้ำส่งสัญญาณพบวัตถุเป้าหมาย พบแคนของจิงเจอร์แล้วจิงเจอร์บานาน่าเตรียมออกศึกที่แยกชอปเปอร์
มีหนูขึ้นมาจากน้ำหนึ่งตัวครับ
ใต้น้ำอาจเป็นรังของมัน ยิงแคทไปซุ่มหาเบาะแสที่ศาลาอู
พร้อมปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
บิ๊กแคทพร้อมเชือดหนูให้สิ้นซาก
ไม่ต้องกังวล Cat Army เคลื่อนทัพมาแล้ว บัดนี้ Cat Army มุ่งหน้าไปรวมพลที่แยกชอปเปอร์ ขอให้ประชาชนแมวลงหลุม หลบภัยอย่างสบายใจ ทหารแมวผู้ห้าวหาญสู้รบอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อความสุขสงบของสังคมแมวโปรดวางใจ
นานี้เป็นไปได้ไงเนี่ย วิทยุส่งกองหนุนมาด่วน ทหารคุ้มกันนายพลเข้ากำบัง โว้โว้ท่านนายพลไม่ต้องกังวล บิ๊กแคทพร้อมออกศึกเลือดหนูโสโครกจะไม่ระคายเคืองอุ้มตีนแมวสอง อ้อไม่ ตายหมดเลย
Don't touch my fish.